สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวจากพระไตรปิฎกและอรรถกถานะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามีเรื่องที่น่าสนใจมากๆค่ะ เริ่มต้นที่ริมฝั่งแม่น้ำคงคาเลย
ครับผม
พระพุทธเจ้าท่านทรงปรารภถึงพระเถระรูปหนึ่ง คือพระภัททชิเถระ
อ๋อ ครับ ท่านผู้มีฤทธิ์มากองค์หนึ่ง
ใช่ค่ะ แล้วก็เล่าถึงอดีตของท่าน คือในชาตินี้เนี่ยท่านเกิดเป็นลูกเศรษฐี
มหาเศรษฐีเลยนะครับ ทรัพย์สินเนี่ยว่ากันว่า 80 โกดิ
โอ้โห เยอะมากนะคะ ใช้ชีวิตแบบหรูหรา มีปราสาท3ฤดู
ครับ เวลาย้ายทีก็คือมีขบวนแห่ยิ่งใหญ่มาก
แต่แล้วก็มีจุดเปลี่ยนค่ะ วันหนึ่งขบวนแห่ที่เคยคลุกครื้นกลับเงียบๆไป
อือหือ เกิดอะไรขึ้นครับ
คือชาวเมืองเขาพากันไปฟังธรรมจากพระพุทธเจ้ากันหมดเลยค่ะ
อ๋อ ครับ
ท่านก็เลยสงสัย เอ๊ะทำไมเงียบจัง ก็เลยตามไปฟังบ้าง
ครับ แล้วก็เกิดเรื่องไม่คาดฝัน
ใช่ค่ะ น่าทึ่งมาก คือท่านฟังธรรมแล้วบรรลุเป็นพระอรหันต์เลย
บรรลุธรรมณตรงนั้นเลย
ณ ตรงนั้นขณะที่ยังแต่งตัวเต็มยศสวมเครื่องประดับอยู่เลยนะคะ
พระพุทธองค์ก็เลยทรงอนุญาตนำท่านไปบวชให้ ซึ่งการบรรลุธรรมเร็วมากทั้งที่ยังอยู่ในความหรูหรานี่แหละครับ คืออาจจะเป็นประเด็นที่ทำให้ภิกษุรูปอื่นๆ ท่านสงสัยได้
สงสัยในคุณธรรมของท่านเหรอคะ
ประมาณนั้นครับ คือตอนที่เดินทางไปกับพระพุทธเจ้าเนี่ย พระภัททชิท่านมักจะนั่งสมาธิ ไม่ค่อยลุกขึ้นต้อนรับพระเถระผู้ใหญ่รูปอื่นๆ ยกเว้นองค์พระศาสดา
อ๋อค่ะ
ภิกษุบางรูปก็เลยอาจจะมองว่า เอ๊ะ ท่านยังมีความถือตัวหรือที่เรียกว่ามานะอยู่หรือเปล่า ทั้งที่เป็นพระอรหันต์แล้ว
ประเด็นเรื่องความสงสัยนี่น่าสนใจนะคะ เพราะมันนำไปสู่เหตุการณ์สำคัญต่อมา
ใช่ครับ ขณะที่คณะสงฆ์เดินทางอยู่บนเรือ กลางแม่น้ำคงคาเลย
ค่ะ
พระพุทธเจ้าก็ตรัสถามพระภัททชิขึ้นมา ถึงเรื่องปราสาทในอดีตชาติ
อดีตชาติสมัยที่ท่านเป็นพระเจ้ามหาปนาถใช่ไหมคะ
ครับผม พระเจ้ามหาปนาถพระภัททชิท่านก็ทูลตอบไปตามจริงว่า
ว่าอะไรคะ
ปราสาทนั้นจมอยู่ในน้ำตรงนี้แหละพระเจ้าข้า
โอ้โห ตรงนั้นเลย
ครับ พอภิกษุทั้งหลายได้ยินแบบนั้นยิ่งเกิดความกังขามากขึ้นไปอีก
ว่าท่านพูดจริงหรือเปล่า
พูดเกินจริงไปไหมอะไรทำนองนั้นนะครับ
ค่ะ
พระพุทธเจ้าท่านทรงทราบวาระจิต ก็เลยตรัสขอให้พระภัททชิแสดงอานุภาพ
เพื่อคลายความสงสัยของภิกษุเหล่านั้น
ถูกต้องครับ
แล้วตรงนี้เองค่ะที่เรื่องราวมันน่าตื่นตาตื่นใจมากๆเกิดอะไรขึ้นต่อคะ
พระภัททชิเถระ ท่านก็ แสดงอิทธิฤทธิ์ครับ
ค่ะ
ท่านใช้นิ้วพระบาทหรือนิ้วเท้านี่แหละครับ คีบยอดปราสาททองคำหลังนั้น
ที่จมอยู่ใต้น้ำเนี่ยนะคะ
ครับ ปราสาททองคำที่ใหญ่มากๆ ยกขึ้นมาจากแม่น้ำคงคาให้ทุกคนเห็นกับตาเลย
ขนาดไหนคะ พอจะบอกได้ไหม
ตามบันทึกในอรรถกถาคือสูงถึง 25 โยชน์ กว้างครึ่งโยชน์
25 โยชน์นี่มัน ใหญ่ขนาดไหนคะเนี่ย
ถ้าเทียบเป็นปัจจุบันก็อาจจะสูงราวๆ 400 กิโลเมตร กว้างสัก 8 กิโลเมตรได้ครับ
โห ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ
ครับ ตัวเลขอาจจะดูมหาศาลแต่ก็เป็นการแสดงถึงผลบุญที่มันยิ่งใหญ่ไพศาลจริง
แล้วรายละเอียดของปราสาทล่ะคะ มีบันทึกไว้ไหม
ๆ มีครับ ในคาถากล่าวไว้ว่าเป็นปราสาททองคำล้วนๆเลยมี 7 ชั้น
7 ชั้น
ครับ ประดับด้วยธงสีเขียวมรกต หรือบางทีก็บอกว่าประตูหน้าต่างทำด้วยมณีสีเขียว
อลังการมาก
ยังมีหนังฟ้อนรำอีกถึง 6,000 คน แบ่งเป็น 7 คณะฟ้อนรำอยู่ใน 7 ที่ของปราสาท
6,000 คน
ครับ แต่ถึงขนาดนั้นก็ยังไม่สามารถทำให้พระเจ้ามหาปนาทพอพระทัยได้
อ้อเหรอคะ
ครับ จนท้าวสักกะหรือพระอินทร์ต้องส่งเทพนารีลงมาฟ้อนถวาย ถึงจะพอพระทัย
โอ้โห แสดงว่าต้องงดงามมากจริงๆ
ครับผม
แล้วเหมือนจะมีเกล็ดเล็กๆ ตอนยกปราสาทด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีประเด็นน่าสนใจคือ ตอนที่ท่านยกปราสาทขึ้นมาเนี่ย มีพวกสัตว์น้ำ
ค่ะ
ปลาบ้างเต่าบ้าง หรือพวกนาคที่เคยเป็นญาติของท่านในอดีตชาติ แล้วยังผูกพันกับปราสาทนั้นอยู่
อ๋อ ยังอาศัยอยู่ในซากปราสาทนั้น
ครับ ตกลงมาจากซอกหลืบต่างๆของปราสาท พระพุทธเจ้าท่านทรงเห็นเข้าก็เลยตรัสทักขึ้น
ค่ะ
พระเถระท่านก็เลยวางปราสาทกลับลงไปที่เดิม
โห มันสะท้อนเรื่องความผูกพัน ข้ามภพข้ามชาติได้แบบ ชัดเจนมากเลยนะคะ
จริงครับ แล้วที่มาของปราสาทหลังนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลย
มาจากไหนคะ ใหญ่โตขนาดนี้ ต้องเป็นอำนาจกษัตริย์แน่ ๆ เลย
ไม่ใช่แค่อำนาจราชศักดิ์เพียงอย่างเดียวครับ แต่หลักๆ คือเกิดจากผลบุญ
ผลบุญ
ครับ บุญที่พระเจ้ามหาปนาทและบรรพบุรุษก่อนหน้าท่านอีก2 รุ่น เคยร่วมกันทำไว้
ทำบุญอะไรไว้คะถึงได้ปราสาททองคำใหญ่ขนาดนี้
ท่านเคยสร้างแค่บรรณศาลาหรือเหมือนกระท่อมเล็กๆนะครับ
กระท่อม
ครับ สร้างด้วยไม้อ้อ ไม้มะเดื่อ คือเป็นวัสดุธรรมดามากๆ ถวายแด่พระปัจเจกพุทธเจ้าในอดีต
ถวายแค่ศาลาเล็กๆหลังเดียวเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ การกระทำที่ดูเล็กน้อยในครั้งนั้น กลับส่งผลเป็นทิพยสมบัติที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ได้
ไม่น่าเชื่อเลยค่ะอานิสงส์ผลบุญนี่คาดเดาไม่ได้จริงๆ
ครับผม และที่สำคัญที่สุดคือ พระพุทธองค์ทรงเปิดเผยความเชื่อมโยงในอดีตชาติให้ฟังด้วย
ค่ะ ว่าอย่างไรบ้างคะ
พระองค์ตรัสว่าพระภัททชิเถระในปัจจุบันก็คือพระเจ้ามหาปนาถในอดีตนั่นเอง
อ๋อ ท่านเจ้าของปราสาท
ครับ ส่วนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอง ในชาตินั้นก็คือท้าวสกะเทวราช
ก็คือพระอินทร์ที่คอยช่วยเหลือพระเจ้ามหาปนาทอยู่เสมอ
ใช่แล้วครับผม
เรื่องราวทั้งหมดนี้ นอกจากจะมีความอัศจรรย์พันลึกแล้วนะคะ ยังให้ข้อคิดอะไรเราเยอะมากเลย
ครับ
ทั้งเรื่องความไม่เที่ยงของสมบัติ แม้แต่ปราสาททองจากบุญก็ยังจมน้ำได้
ครับอนิจจังจริง
แล้วก็พลังของบุญกุศล แม้จะเล็กน้อยอย่างการสร้างศาลา ก็ส่งผลยิ่งใหญ่ได้
ๆ ใช่ครับ และความเชื่อมโยงของชีวิตในวัฏสงสารนี้ด้วยนะ
ที่เราต่างเคยเกิดเคยเกี่ยวข้องกันมาแบบไม่น่าเชื่อเลยนะคะ
ครับผม ซึ่งเรื่องนี้ผมว่ามันก็ชวนให้เรากลับมามองตัวเองเหมือนกันนะครับ
มองอย่างไรคะ
ก็ลองคิดดูว่าการกระทำของเราทุกวันนี้ทั้งเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ ทั้งที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ดีเนี่ย
ค่ะ
มันกำลังก่อร่างสร้างปราสาทแบบไหน หรือว่ากำลังสร้างพันธนาการอะไรไว้ ให้กับตัวเราในอนาคตบ้างหรือเปล่า
โดยที่เราอาจจะยังมองไม่เห็นมาในตัวนี้เลยก็ได้ น่าคิดมากๆเลยค่ะ
ครับ ก็นับเป็นเรื่องที่ให้แง่คิดได้ดีมากๆครับ